สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีธนู นะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ 2564 เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับ หรือว่าหากท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเอง ก็สามารถที่จะอ้างอิงได้จากช่วงของวันเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมของทุกๆปีเนี่ยซึ่งก็คือคนราศีธนู ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เช่นกันนะครับ เอาละเราก็มาว่ากันกับคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนกันเลยดีกว่านะครับ ในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ จะมีดาวอยู่ 3 ดวงที่จะขยับยกย้ายนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเดือนที่ ดวงดาวท่านนั้นไม่ได้ขยับเยอะ แต่ว่ารายละเอียดในการขยับแบบเล็กๆน้อยๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธที่มีการพักองศามาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะหันกลับมาโคจรเป็นปกติในเดือน มิถุนายนนี้ด้วย ส่วนดาวพฤหัสและก็ดาวพระเสาร์นั้นก็จะพักองศาโคจรวิปริตถอยหลังเช่นกันนะครับ จึงจะเป็นเหตุให้ต้องมีเรื่องนำมาเล่าให้กับพวกเราชาวธนูได้ฟังกันเยอะพอสมควรเลยล่ะ และในเดือนนี้นะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นทั้งดาวเจ้าชะตาวาสนาและก็ดาวพันธุด้วยเนี่ย ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับ หรือว่าก็คือภพที่ 3 ต่อชะตาเกิด ก็ได้อุดมนระเกณฑ์นะครับ ส่วนดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภานั้นก็ไปอยู่ที่เรือนที่ 7 ของลัคนานะครับ ก็เล็งเข้าหาลัคนาจุดเกิดได้มาตรฐานดาวเป็น ราชาโชคนะครับ อีกทั้งดาวพระศุกร์ดาวราพระโชคลาภ ก็ไปอยู่กับดาวพระอาทิตย์ในเรือนปัตตนิ ก็ได้เป็นอุดมเกณฑ์อีกดวงหนึ่งมาด้วยนะครับ แถมไปปลายเดือน ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์ท่านจะย้ายตกมรณะ แต่ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์ใหญ่ แถมดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็ได้มาตรฐานเป็น ราชาโชคไปอีกดวงหนึ่งด้วยนะครับ จริงๆก็ต้องบอกกับชาวธนูว่าอย่างนี้นะครับ มิถุนายนนั้นสำหรับชาวธนูก็ต้องบอกว่า ฟ้ายังเปิดอยู่นะครับ ดวงดาวหลายๆจุดหลายๆมุมท่านก็ยังคงเอื้ออำนวยแล้วก็อวยพรไปในทิศทางที่มันเจริญรุ่งเรืองต่อชะตาเกิดของพวกท่านอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานครอบครัวบ้านเรือน รวมไปถึงพวกอสังหาต่างๆก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าดาววาสนานั้นไปเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือน สังคมนะครับ สหัชชะเพื่อนฝูงการเดินทาง ส่วนเรือนปัตตนิหุ้นส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทางชีวิตหรือว่าหุ้นส่วนทางการงานเองก็ตาม ก็จะมีดาวพระอาทิตย์นั้น ไปสถิตอยู่ได้มาตรฐานเป็น ราชาโชคนะแล้วก็อยู่กับดาวพระศุกร์ดาวราพะด้วย ซึ่งก็ได้เป็นอุดมเกณฑ์มาอย่างที่ได้บอกได้กล่าวมาแล้ว ผมกำลังจะบอกว่านะครับ ความสำเร็จต่างๆนานาอันที่ชาวธนูพึงจะได้มีพึงจะได้รับมาในเดือนนี้นั้น มันจะมาจากการทำงานของตัวคุณเอง หรือว่าการประสานงานทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นทีมนั่นเอง ก็จะเป็นโชคเป็นลาภเป็นโอกาสที่จะ มาจากการเดินทาง การเปิดตัวออกจากสังคมนะครับ เป็นในลักษณะของการนำพาตัวเองเดินออกไปหาโอกาสใหม่ๆนะครับด้วยดาวพฤหัสที่เป็นดาว วาสนานั้นไปเป็นปฐมเกณฑ์ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเดินทางไปแห่งหนใด ก็จะได้รับความเมตตาความสนอกสนใจ รักใคร่เอ็นดูเป็นอย่างดีจากคนรอบๆข้างนะครับ ก็รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย และหลังจากคุณเปิดตัวนำพาตัวเองออกไปสู่สังคมออกไปหาโอกาสใหม่ๆแล้วนะ คุณก็จะได้รับโอกาสได้รับโชคได้รับลาภจากบุคคลเหล่านั้นแหละ เขาจะหยิบยื่นกลับเข้ามาให้กับท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟน หรือแม้แต่คนในครอบครัวเหล่าญาติญาติพี่น้องเองก็ตามแต่นะครับ พวกเขาเหล่านั้นต่างก็จะสนับสนุนชาวธนูอย่างเต็มที่นะครับ ก็จะเด่นมากในเรื่องของการค้าการขายการลงทุน หรือแม้แต่การติดต่อเจรจาสื่อสาร หรือจะเป็นงานใดๆก็ตามแต่นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ แทบจะตลอดทั้งเดือนนั่นแหละ เพราะว่าดาวพระพุธ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยต่างก็ตกทุสถานภพหรือก็คือภพที่เสียนั่นเอง แต่ด้วยความโดดเด่นของดาวพฤหัสดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ ยังรวมไปถึงดาวพระราหูที่ไปอยู่ในตำแหน่งของขันธพลด้วย แถมยังตรีโกณเสริมกำลังให้แก่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินอีก ก็ต้องบอกกับชาวธนูว่าอย่างนี้นะครับ ทัพเสริมของพวกท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่ หรือว่าคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนั้น ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ คุณไม่ได้เป็นตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบหรอกไม่ต้องกลัวนะครับ หากขาดเหลือหรือว่าขาดเกินตรงไหนก็จะมีการระดมหรือว่าให้การหยิบยืมนะครับ ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับ ถ้ามองในแง่ของการงานนะ ดาวการงานนั้นไปอยู่กับดาวพระราหูในเรือนอาริก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นเดือนที่จะยังคงมีปัญหามีภาระหน้าที่ต้องให้ได้จัดการรับผิดชอบนะครับ เยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนในวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ช่วงนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องให้ต้องขบคิดอยู่เยอะพอสมควรล่ะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ผมอยากจะให้ชาวธนูนั้นทำตัวสบายๆนะครับกับชีวิตเข้าไว้นะอย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตให้มันมาก หรือว่าอย่าไปคาดคั้นคาดหวังอะไรซะจนเกินไปกับสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณจับอยู่นะครับ จะเป็นการดีต่อตัวชาวธนูเองอีกทั้งก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าดาวพระพุธก็ยังคงโคจรแบบวิปริตเดินถอยหลังอยู่นะครับแต่ก็พอขยับเข้ามาในช่วงของวันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 14 นะครับความสำเร็จต่างๆนานาในชีวิตก็จะเริ่มมีเข้ามานะครับชีวิตเองก็จะเริ่ม control ได้หลากหลายจุดหลากหลายมุมขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นก็จะหันกลับมาโคจรเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ยังจะอยู่ในเรือนอริอยู่นะครับการเจรจาการติดต่อดีลงานต่างๆก็เริ่มที่จะมีความคืบหน้ามีการก้าวหน้ามากขึ้นนะครับจะมีความโชคดีหรือว่าได้รับโชคจากงานเก่าๆหรือว่าการดีลงานเก่าๆที่มันเคยมีพักเอาไว้หรือว่าหยุดชะงักเอาไว้ในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับหรือว่าในช่วงที่ผ่านมามันไม่มีความคืบหน้าหรือว่าคืบหน้าก็ช้ามากนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะได้หันกลับมาหยิบขึ้นมาทำมีโอกาส ได้รับดิวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในช่วงจังหวะณตรงนี้นะครับก็จะได้โอกาสดีๆเข้ามานะครับ แถมในจุดที่พระราหูท่านไปอยู่ในจุดที่เป็นขันธพลนั้นก็จะได้รับการผลักดันเป็นอย่างดีกับบุคคลรอบๆข้างตัวคุณนะครับโดยเฉพาะ งานที่เป็นงานค้างานขายพวกลูกค้าเก่าๆก็จะเริ่มทยอยกลับเข้ามานะครับ แล้วก็พอขยับเข้ามาในช่วงของวันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 24 มิถุนายนอาจจะมีความโชคดีอันเกิดจาก บุคคลอื่นนั้นหยิบยื่นเข้ามาให้กับตัวคุณหรือว่า ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเป็น แฟนคนรักหรือว่าต่างเพศก็ได้นะครับโดยเฉพาะ เป็นในลักษณะของคนทางไกลหรือว่าคนที่มีอายุ ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคุณอยู่ประมาณหนึ่งหรือ อาจจะเป็นคนที่คบกันรู้จักกันมานานแล้วนะครับในช่วงจังหวะหนึ่งละนะเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็อาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆบางอย่างบางประการให้กับคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ พอขยับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของเดือนนะครับก็คือช่วงประมาณวันที่ 25 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการเงินนั้นมีเข้าดีมากนะครับมาจาก หลากหลายช่องทางโดยเฉพาะผู้ที่มีแหล่งทำรายได้ มากกว่า2ที่ขึ้นไปนะครับจะเห็นผลที่เด่นชัดมากเลยทีเดียว แต่ว่ารายจ่ายเองมันก็เยอะไม่แพ้กันล่ะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวราพะนั้นถึงแม้ว่าจะได้เป็นราชาโชคแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเรือนมรณะแถมก็มีดาวพระเสาร์เล็งข่มอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวจุดนี้ก็จะไปลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเราหันกลับมาที่เรื่องของการงานกันต่อนะครับ ดาวพระพุธดาวการงานนั้นยังตกอยู่ที่เรือนอริอยู่นะครับ ส่วนดาวพระอังคารดาวปุตตะก็ดันไปตกเรือนมรณะด้วยนะครับ แถมมี กำลังเป็นนิดด้วยคืออ่อนกำลังนะครับ หากคิดที่จะขยับขยายโครงการอะไรใหม่ๆ หรือว่าใหญ่ๆในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้นะครับกระผมก็อยากจะให้ชะลอชะลอเอาไว้ก่อนนะในเดือนมิถุนายน ดาวพระพุธนั้นไปอยู่กับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับ ส่วนดาวพระอังคารก็ไปเล็งกับดาวพระเสาร์ดาวการเงิน เป็นคู่ศัตรูคู่อาฆาตกันอีกคู่หนึ่งนะ ผมมองว่า นะครับ มันก็อาจจะเกิดความไม่พร้อมอยู่หลายๆจุดหลายๆมุมอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของทุนนี่แหละครับ และผมก็ไม่ได้บอกว่าการเงินของชาวธนูนั้นจะเกิดการติดขัดเปล่าเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดาวลาภะลาภผลเองก็เป็นอุดมเกณฑ์ นะ รายรับยังคงมีไหลเข้ามาได้อยู่ตลอดทั้งเดือนนั่นแหละครับ ถ้าเป็นการหมุนเงินหรือว่า ใช้จ่ายเงินโดยทั่วไปเนี่ยก็คงต้องบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าในเดือนนี้นะครับ ทั้งดาววาสนาและก็ดาวการเงินมันมีการ โคจรถอยหลังอ่อนกำลังนะครับ เงินไหลออกมันค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ถึงกับอยู่เหนือการควบคุมของชาวธนูเองหรอกครับ อาจจะเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปตามนัดหรือว่าตามดีลที่มันมีการตกลงกันเอาไว้ หรือว่าตระเตรียมไว้นานแล้วนะครับ ก็ประกอบกับรายจ่ายทั่วๆไปด้วยรวมๆกัน ก็เลยอาจจะทำให้งบในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะพอดีจนเกินไป หรืออาจจะต้องบริหารงบแบบขาดดุลไปสัก1เดือนนะครับ ฉะนั้นการลงทุนใหม่ๆ หรือว่างานใหม่ๆ จึงไม่ควรที่จะ ทำหรือว่าแนะนำให้ทำในช่วงจังหวะณตรงนี้นะ แต่หากเป็นงานเดิมที่ทำอยู่แล้ว หรือว่าพวกงาน แผนงานพวกโครงการใดก็ตามที่มันมีการวางแผนวางงบกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ก็คงสามารถที่จะทำได้ตามแผนนะครับ ที่วางกันเอาไว้ก็ขอให้เคร่งครัดด้วย อย่าแตกอย่าขยับขยายให้งบมันบานปลาย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ว่าพวกความคิดที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนั้นตัวนี้ก็ขอให้พักกันเอาไว้ก่อนนะครับ สัก1เดือนนะ ที่ผ่านมานั้นผมก็เองก็มองว่า ชาวธนูนั้นค่อนข้างที่จะเร่งเครื่องกันซะเต็มที่มานานกันแล้ว ล้ากันก็มามากนะครับ ผ่อนคันเร่งลงนิดนึงนะ เดือนนี้ประคับประคองไปสัก1เดือนนะครับ หรือถ้ามันมีงานหรือว่ามีการที่ต้องได้ทำก็ต้องอาศัยหุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนฝูงให้มากให้เยอะเข้าไว้นะครับ ก็จะเป็นการดีอีกอย่างเรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าบุตรหลานตัวเล็กๆเนี่ย ก็อาจจะมีการหนักอกหนักใจหรือว่ามันมี เรื่องจุกจิกวุ่นวายเข้ามาทำให้คิดมากอยู่นะครับ มันเป็นเรื่องของ <laughs> การกระวนกระวายคิดมากนั่นแหละทำให้อื่นๆมึนๆอยู่ในหัวนั่นแหละครับ นะครับ ฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะเตือนไว้ก็คือพวกลูกน้องบริวารช่วงจังหวะณตรงนี้ก็อย่าเพิ่งรับเพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นการดีต่อตัวชาวธนูเองนะ ส่วนเรื่องความรักนั้นนะครับ ด้วยในเรือนคู่ครองคนรักนั้นมีทั้งดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระศุกร์ คนมีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่ายังคงรักกันดีอยู่นะครับ คู่เองก็ยังเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามันคล้ายๆกับ มันมีความห่างเหิน เหินห่าง <laughs> เหินห่างกันอยู่ในช่วงจังหวะณตรงนี้นะครับ ก็อาจจะ อยู่กันคนละที่หรือว่าถึงแม้จะอยู่ด้วยกันก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันนั่นแหละครับ อาจจะด้วยเพราะว่าภาระหน้าที่ต่างคนต่างก็ทำงานนั่นแหละ และก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกอยากจะแนะนำกับชาวธนูไว้ก็คือ พยายามแบ่งเวลาคุยกันบ้างนะครับ ให้เวลากับคู่ครองให้มากหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลานั้นมันมีสูญญากาศเกิดขึ้นมา ถ้าหากว่าความ ห่างเหิน เหินห่าง มันมีเข้ามานะครับ มันอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีประเด็นข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับ และด้วยดาวพระศุกร์ที่กำลังเล็งลัคนาอยู่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นพินทุบาท ไอ้พวกปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ ไอ้พวกเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละ มันจะเป็นเรื่องขึ้นมานะ เวลาคุยก็พยายามใช้ภาษาดอกไม้เข้าให้เยอะนะครับ จ๊ะจ๋านะใช้ให้มาก ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ ไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวนะ ดาวสุภะไปเป็นราชาโชคอยู่ที่เรือนคู่ครองยังไงยังไงนะครับ ผมก็มองว่าเขานั้นก็ยังคงมีค่ากับคุณอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ ต่อให้สถานการณ์ฝั่งคุณมันจะน่าหงุดหงิดหรือว่า อื่นๆสักเพียงใดนะครับ ก็ขออย่าให้ไปใส่อารมณ์กับเขา อย่าเพิ่งไปตัดช้อยตัวช่วยสำคัญสำคัญของคุณออกในเดือนนี้นะ จะเป็นการดี ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ดาวปุตตะตกมรณะมีพระเสาร์เล็งนะครับ ดาวพระพุธดาวปัตตนิก็ไปอยู่ที่อริไปอยู่คู่กันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูกัน ส่วนดาวพระศุกร์นะครับ เองก็ไปอยู่ในเรือนของมรณะ ไปเจอพระเสาร์เล็งข่มอีกนะครับ ร่วมด้วยกับดาวพระอังคาร ก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องของความรักความใคร่นั้น ถ้ามองว่ามันมีเข้ามามันก็มีเข้ามาอยู่นะถ้าคุณเปิดใจนะครับ จะมีต่างเพศค่อนข้างที่จะดูดีเลยแหละนะ กระตุ้งกระตังก็ เยอะพอสมควรนั่นแหละจะตีตัวเข้าหาคุณ หรือไม่ก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับ เพอร์เฟกต์อยู่ แต่ด้วยดาวคู่ศัตรูนั้นมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว ผมว่าเดือนนี้นะครับพยายามอยู่เฉยๆน่าจะเป็นการดีน่าจะเป็นตัวเลือกที่สบายใจสำหรับชาวธนูน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าคิดที่จะสานสัมพันธ์อะไรก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะครับมันมีการแข่งแย่งแข่งขันกันอยู่ นะก็คงจะต้องฝากกับชาวธนูไว้เท่านี้ก่อนนะครับในเดือนมิถุนายน จะทำอะไรจะทำงานอะไรก็ขอให้นะครับใจแข็งๆเข้าไว้นะครับ นะให้มองภาพรวมใหญ่ๆเข้าไว้อย่าท้ออย่าถอยกับบททดสอบที่มันจะมีเข้ามา วันเว้นวันหรือว่า 2-3 วัน 1 ครั้งนะครับมันจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับเพราะว่าสถานการณ์มันจะขึ้นขึ้นลงๆมันจะเป็นประมาณนี้ในเดือน มิถุนายนนะครับก็ขอให้ตั้งใจใส่ใจมีอะไรก็ นะครับเข้าหาที่ปรึกษานะครับขอให้ทำงานเป็นกันเป็นทีมคุยกันให้เยอะ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาให้บ่อยนะครับ แล้วคุณจะได้คำแนะนำดีๆจากท่านนะครับเรื่องอื่นไม่มีอะไรนะยกเว้นตัวของชาวธนูเอง จิตห้ามตกนะครับห้ามหวั่นไหวก็ขอให้สร้างมิตรเข้าไว้ให้เยอะนั่นคือสิ่งที่ควรจะทำแล้วก็สิ่งที่จะ ควรจะหลีกเลี่ยงนั่นก็คืออย่าสร้างศัตรูนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะสวัสดีครับขอให้ชาวธนูทุกท่าน โชคดีครับ